คุณผู้ชมครับแม้ว่าประเทศไทยนั้นจะมีความเข้มแข็งในชัยภูมิพื้นที่ครับเรามีที่ดินทำกินอย่างมากมายเรามีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่พร้อมครับในเรื่องของการสร้างอาหารอย่างมากมายแต่อย่างไรก็ตามครับว่าเราอยู่ในประชาคมโลกนะครับเรื่องราวของการสานสัมพันธ์หรือว่านโยบายทางต่างประเทศนะฮะอยากให้พี่อีทเนี่ยพูดสักนิดนึงกับรัฐบาลชุดนี้
สุดยอดค่ะ
ครับยังไงครับ
รัฐบาลนี้วางนโยบายในการวางตัวเป็นกลาง
อืม
ในเวลานี้เนี่ยมันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นมากมาย
ครับ
จีนกับสหรัฐก็มีความขัดแย้ง
อืม
ถ้าใครมาถามรัฐบาลนี้พี่เชื่อว่าเขาจะตอบอย่างนี้ค่ะ
ครับ
เอาจีนหรือเอาสหรัฐเขาจะตอบเอาไทย
เอาเราก่อน
ใช่
อา
คือเราทำเพื่อประโยชน์ของคนไทยเราจะไม่ไปเอียงข้างนั้นเอียงข้างนี้นะครับเราวางตัวเป็นกลางมาโดยตลอดแล้วเราพยายามสร้างสัมพันธไมตรีกับคนทั้งประเทศ
ครับ ครับ
นะฮะ เราจะเห็นได้ว่าเวลาที่มีการประชุมต่างชาติ นานาชาติ นายกของเราจะได้รับเกียรติเสมอ
อืมใช่ครับ
มักจะได้เป็นคนที่ต้องพูดปาฐกถาแสดงวิสัยทัศน์ต่างๆนานา
ครับ
ซึ่งก็ นายกเราก็ทำได้ดีถึงแม้จะพูดเป็นภาษาไทยแต่เนื้อหาสาระเนี่ยเป็นที่ยอมรับ
มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะการใช้ภาษาของตัวเองเนี่ย
อืม โอ้ย
มันเป็นเรื่องสากลอยู่แล้ว
ไอ้ สำหรับประเทศใหญ่ๆหลายประเทศ
ครับ
ต่อให้ผู้นำเขาพูดภาษาอังกฤษดีแค่ไหนเขาก็ใช้ภาษา
อืม
ภาษาของเขาอย่าง
ครับ
สีจิ้นผิงเนี่ยเขาก็พูดจีนตลอด
ภาษาจีนอา
นะครับ
ครับ
นายกเราก็แสดงวิสัยทัศน์ในเวทีโลกได้เป็นอย่างดีนะครับ
ครับ
ทีนี้เรามาดูว่า เวลาเกิดกรณีพิพาทเมื่อกี้พี่พูดแล้วนะจีนกับสหรัฐเราก็ไม่ได้เลือกข้างใดเราเลือกประเทศไทย
อืม ครับ
พอมาถึงเรื่องของรัสเซียกับยูเครน
ครับ
นะครับ ในที่ประชุมสหประชาชาติเขาถามว่า เห็นด้วยไหมกับการที่รัสเซียจะไปบุกยูเครน ประเทศส่วนใหญ่เขาบอกไม่เห็นด้วยไทยเราก็ไม่เห็นด้วย
อาครับ
แต่พอบอกขอให้ช่วยกันประนาม
เรื่องความรุนแรง ครับไม่
ไทยเราไม่ประนาม
อา
เราไม่เห็นที่ไม่เห็นด้วยที่จะบุก
ครับ
แต่เราไม่ประนาม
ไม่ประณาม
และเราบอกเลยว่าเราสนับสนุนการเจรจาโดยสันติ
อื
ตามหลักของกฎหมายสากล
ม ครับ
และเราพร้อมที่จะช่วยเหลือประเทศใดประเทศหนึ่งทุกประเทศที่มีความต้องการด้านมนุษยธรรม
อืมครับ
นะครับอาหารอยู่ยาต่างๆแต่เราจะไม่ส่งทหารไปร่วมรบกับใคร
อา ครับ
เราจะไม่ส่งอาวุธไปให้กับใคร
อืม
นะครับ และในขณะเดียวกันเนี่ยชายแดนของเราเนี่ย บางครั้งมีเรื่องกระทบกระทั่งก็มีบางคนยุว่าทำไมเราไม่จัดการอย่างนั้นทำไมจัดการอย่างนี้
ทำไมไม่เด็ดขาดครับ
ปรากฏว่านายกของเรานั้น ร่วมกันกับรองนายกนะครับรัฐมนตรีดอน
อืม
แล้วก็ข้าราชการกระทรวงต่างประเทศ
ครับ
พินิจพิจารณาเป็นอย่างดีมองเห็นว่าการที่เรามีความขัดแย้งที่พรมแดนมันไม่ได้เป็นประโยชน์โพดผลอันใด
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดมีการรบรากันประชาชนก็เดือดร้อน
เดือดร้อนครับ
และถ้าเกิดมีความขัดแย้งกันเนี่ยการค้าขายที่ชายแดน
ครับ
ก็จะมีปัญหาดังนั้นเพื่อการค้าขายที่ชายแดนเดินหน้าต่อไปประชาชนชายแดนมีรายได้จากการทำมาค้าขายระหว่างประเทศเรารักษาไมตรีนะคะเราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยว
เออ อืม ครับ
เรื่องของกิจการภายในของประเทศใดๆทั้งสิ้น
ครับ
นี่คือกุศโลบายทางด้านการต่างประเทศของเราซึ่งดำเนินมาด้วยดีโดยตลอดเราจึงเป็นประเทศที่ได้รับการยกย่องเป็นอย่างมากนะ
อืม
อย่างเช่น กรณีของบริกเนี่ยนะครับบราซิล
ครับ
รัสเซีย อินเดียไชน่านะครับแล้วก็ เซาท์แอฟริกาเนี่ยนะครับ เขาเองรวมตัวกันห้าประเทศนี้
ครับ
พอเขาอยากจะขยาย ปรากฏว่า เขาก็เชิญประเทศไทยเราขยายด้วย
<chuckles> ครับ
และเขายังเชิญให้นายกของเรานั้น
อืม
แสดงปาฐกถาในกรณีที่เขาเชิญประเทศต่างๆเข้าร่วมในกลุ่มเศรษฐกิจของเขาเห็นไหมคะ
อืม ครับ นี่แหละ
และในที่สุดเนี่ย เราก็กำลังจะได้เป็นเจ้าภาพในการประชุม ประเทศในกลุ่มเอเชียแปซิฟิกที่เรียกว่า
ครับ
เอเปค
ครับ เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ หากเราพูดถึงเรื่องของความสำเร็จนะครับที่เกิดขึ้นทางด้านของการวางนโยบายด้านการต่างประเทศนั้น ต้องยอมรับครับว่าวันนี้เราไม่ได้พูดเอง แต่ว่าต่างชาตินั้นก็ยอมรับในเรื่องนี้ด้วยนะครับ